ในการแสวงหาความรู้เนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีความถ่อมตัวดังที่อัลลอฮฺอัซซะวะญัลตรัสเอาไว้ว่าติลกัดดารุลอาคิเราะตุนะจอะลุฮาลิลลซีนะลายุรีดูนะอุลูวันฟิลอัรฎิวะลาฟะซาดะอัลลอฮฺบอกว่าโลกอาคิเราะห์เนี่ยอัลลอฮฺเตรียมไว้ให้แก่ผู้ที่ไม่ได้ต้องการความสูงส่งบนหน้าแผ่นดินวะลาฟะซาดะและไม่ได้ต้องการสร้างความเสียหายบนหน้าแผ่นดินโลกอาคิเราะห์มีให้สำหรับคนเหล่านี้และอย่างที่เรารู้กันหรือว่าอาจจะเคยได้ยินจากหะดีษในบันทึกของท่านอิหม่ามบุคอรี ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวไว้ว่าลายะดคุลุลญันนะห์มันกานะฟีกัลบิฮิมิสกาลุซัรเราะติมินคิบรไม่มีทางเลยที่จะได้เข้าสวรรค์คนที่ในหัวใจเขามี ความตะกับบรมีความยโสอวดเบ่งแม้เท่ามดตัวเล็กตัวเดียวก็ตามแหล่งที่มีปรากฏในบันทึกของท่านอิหม่ามมุสลิมว่าคนที่ตะกับบรบนหน้าดุนยานี้เนี่ยไปในวันกิยามะฮ์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เขาถูกฟื้นคืนชีพมาในขนาดเท่ากับมดตัวเล็กตัวหนึ่งและให้ผู้คนเหยียบย่ำเนื่องจากในโลกดุนยาเนี่ยเคยเบ่งเคยยิ่งใหญ่อัลลอฮ์ลงโทษอันญะซาอุมินจินซิลอามัลอย่างที่เรารู้กันในกฎว่าการตอบแทนมาจากผลของการกระทำฉะนั้นคุณทำอะไรไว้ต้องถูกตอบแทน จากสิ่งที่คุณได้กระทำไว้และเช่นเดียวกันอัลลอฮฺอัซซะวะญัลได้ตรัสไว้ว่าซะอัศริฟุอันอายาติยัลลซีนะยะตะกับบารูนะฟิลอัรฎิบิฆอยริลฮักอัลลอฮฺบอกพระองค์จะทรงผินอายะของพระองค์ออกจากบรรดาผู้ที่หยิ่งยโสบนหน้าแผ่นดินยังไม่ชอบธรรมท่านซุฟยานได้บอกไว้ว่าความหมายของอายะนี้ก็คือข้าจะหักห้ามคนที่ตะกับบรจากการเข้าใจคำพูดของข้าฉะนั้นความรู้กับความตะกับบรเป็นสิ่งที่อยู่ด้วยกันไม่ได้ จำเป็นที่จะต้องออกห่างและละทิ้ง